สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันใน aksorn on learn วิชาภาษาไทยอีกครั้งนะคะ ในวันนี้เรายังคงเรียนเรื่องมาตราตัวสะกด แต่ว่าจะเป็นมาตราอะไรนั้น เดี๋ยวไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ เมื่อสองชั่วโมงที่แล้ว เราได้เรียนรู้เรื่อง มาตราแม่กง แม่กม แม่เกย และแม่เกอไป เด็กๆยังจำได้ไหมคะเรามาทบทวนความรู้กันสักนิดนะคะ ครูมีภาพให้ดูนะคะเด็กๆ แล้วก็ให้เด็กๆช่วยกันบอกคำจากภาพพวกนี้ว่าคือคำว่าอะไร แล้วมาบอกว่าคำพวกนี้มีตัวสะกดในมาตราอะไรค่ะ ลองดูภาพแรกนะคะเด็กๆ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ สัตว์อะไรเอ่ย ตัวสีเหลืองดำบินไปบินมานะคะ ภาพนี้มีทั้งตัวผึ้ง แล้วแถมมีรังผึ้งด้วยภาพนี้ก็คือภาพรังผึ้งนั่นเองค่ะ รังผึ้งเขียนยังไงเอ่ย เด็กๆเขียนถูกต้องไหมคะ ค่ะ มาที่รูปถัดไปนะคะ รูปนี้เราจะใช้สวมใส่ไว้ที่คอเพื่อความสวยงาม นี่รูปนี้นะคะ คำนี้คือคำว่าอะไรเด็กๆทราบไหมคะคำนี้ก็คือคำว่า สายสร้อย คำจะทับกันกับภาพนิดนึงเด็กๆเห็นไหมคะ สายสร้อยนะคะ มีตัวสะกดคือตัวอะไร เดี๋ยวเด็กๆค่อยมาตอบครูนะคะ ภาพต่อไปค่ะ อันนี้ เป็นขนมที่เด็กๆทุกคนชื่นชอบเลย แต่ว่าถ้ารับประทานแล้ว อย่าลืมแปรงฟันทุกครั้งด้วยนะคะ ภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ภาพนี้ก็คือ อมยิ้มนั่นเองค่ะ และภาพสุดท้ายเป็นอาหารชนิดหนึ่งเป็นเส้นๆ มาจากประเทศจีน เด็กๆทราบไหมคะว่าคืออะไร นี่นะคะ ภาพนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวนั่นเองค่ะ คราวนี้มาดูคำกันนะคะเด็กๆว่าจากคำทั้งหมดทั้งสี่คำนี้เป็นคำในมาตราตัวสะกดอะไรบ้าง รังผึ้ง มีงองูเป็นตัวสะกด ก็จะเป็นคำในมาตราแม่กงนะคะเด็กๆยังจำได้ไหมมาตราแม่กงมีงองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะคะ คำต่อมาสายสร้อย มียอยักษ์เป็นตัวสะกด ยอยักษ์เป็นตัวสะกดในมาตราอะไรคะเด็กๆอ่าใช่แล้วค่ะในมาตราแม่เกยนะคะ ส่วนคำต่อมา อมยิ้มนะคะมีมอม้าเป็นตัวสะกด มอม้ามอม้าคึกคักเป็นตัวสะกดในมาตราอะไรเนาะใช่แล้วค่ะเด็กๆมอม้าเป็นตัวสะกดในมาตราแม่กมค่ะ ส่วนคำสุดท้ายเป็นลูกผสมนิดนึง ก๋วย มียอยักษ์สะกด เตี๋ยวมีวอแหวนสะกด วอแหวนเป็นตัวสะกดในมาตราแม่เกิลส่วนยอยักษ์ก็เป็นตัวสะกดในมาตราแม่เกยเด็กๆจำได้ใช่ไหมคะ อ่าเด็กๆตอบถูกต้องกันไหมคะ อันนี้เป็นการทบทวนความรู้ที่เราเรียนผ่านไปสองชั่วโมงที่แล้ว ในชั่วโมงนี้ เราจะมาเริ่มเรียนรู้มาตราตัวสะกดมาตราใหม่เพิ่มขึ้นอีกสองมาตรานะคะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะ มาตราตัวสะกดมีทั้งหมดแปดมาตรานะคะมีแม่กงแม่กม แม่เกย แม่เกิล แม่กก แม่กบ แม่กน และแม่กด เราเรียนเรื่อง แม่กงแม่กมแม่เกยและแม่เกอกันไปแล้วนะคะในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่อง แม่กบ และแม่กนกันนะคะ แม่กบ และแม่กน ว่ามีพยัญชนะอะไรเป็นตัวสะกดบ้างมาเรียนรู้กันไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆก่อนที่เราจะเข้าไปเรียนรู้เรื่องมาตราแม่กนนั้น ครูอยากให้เด็กๆลองอ่านคำแล้วก็สังเกตคำต่อไปนี้ดูนะคะ เด็กๆดูคำที่อยู่ในตารางสีเขียวนี้นะคะ แล้วก็ ลองอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ชวน กัน บิน อุ่น จน เคลื่อน ขบวน สังเกตตัวอักษรสีเขียวที่อยู่ข้างท้ายคำจะเป็นตัวนอนหนูตัวเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะทุกคำเลย คราวนี้มาดูในตารางสีส้มกันบ้างนะคะ มาอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ บุญ วาน สัญญาณ พยาบาล อาหาร ผลไม้ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ ในช่องที่เป็นตารางสีส้มนี้ จะมีทั้งตัวยอหญิง ลอจุลา นอเนน ลอลิง และรอเรือเป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกด ซึ่งก็เป็นคำที่มีตัวสะกดใน มาตราแม่กนเหมือนกัน แต่ตัว พวกยอหญิง รอจุฬา นอเนน รอเรือพวกนี้ค่ะ จะเป็น ตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะเด็กๆ เอ แล้วตัวสะกด ตรงตามมาตราเนี่ยเป็นยังไง เด็กๆดูชื่อมาตราตัวสะกดนะคะ กล ชื่อแม่กลใช่ไหมคะ มีนอหนูเป็นตัวสะกด อ่า หลักง่ายๆเลยค่ะเด็กๆ คำที่มีตัวสะกด ตรงตามมาตราเนี่ยก็คือ มีตัวสะกดเนี่ยตรงกับชื่อของมาตราตัวสะกดนั่นเองค่ะ จะสังเกตว่าในช่องสีเขียวคำในช่องสีเขียวเนี่ยมีนอหนูเป็นตัวสะกดทุกคำเลย ก็คือคำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะ ก็คือตรงตามชื่อมาตราตัวสะกด อันนี้เป็นหลักการจำเรื่อง คำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตรานะคะเด็กๆ ส่วนมาดูช่องของแม่กบกันบ้าง แม่กบ มีบอใบไม้ แน่นอนว่า คำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตราของแม่กบเนี่ยก็จะต้องเป็นตัวบอใบไม้เป็นตัวสะกด มาลองสังเกตคำในช่องสีเขียวดูนะคะ พับเพียบ ระเบียบ ทึบ กราบ โอบ ลูบ เห็นไหมคะ มีบอใบไม้เป็นตัวสะกดทุกตัวเลย อันนี้คือคำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตราของแม่กบนะคะ ส่วน ตัวอักษรอื่นๆที่เป็นตัวสะกดในแม่กบ มีอะไรอีกบ้างนะคะ อันนี้ลองยกตัวอย่างคำดู ยีราฟ ทัพพี กราฟ โลภ รูปภาพ บาป จะสังเกตเห็นตัวอักษรเช่น ฟอฟัน พอพาน พอสำเภา ปอปลา เป็นตัวสะกด ซึ่งตัวอักษรพวกนี้นะคะ ก็คือจะเป็น ตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราแม่กบนั่นเองค่ะ คำที่มีตัวสะกด ตรงตามมาตราก็คือคำที่สะกดด้วยรูปพยัญชนะที่ตรงกับชื่อมาตราตัวสะกดที่ครูได้กล่าวไปแล้วนะคะก็คือมี กอไก่ดอเด็ก บอใบไม้ งองู มอม้า นอหนู ยอยักษ์และวอแหวนเป็นตัวสะกด อ่า ครูมีเทคนิคที่จะว่าเด็กๆเนี่ยจะได้เอาไปจำได้ว่าคำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตราเนี่ยมีตัวอักษรอะไรบ้าง มาจำไปพร้อมๆกันนะคะ มาดูเทคนิคกัน เด็กๆท่องจำคำว่า ไก่ ดู งู แย่งแหวนม้าในบ้าน ท่องเร็วๆดูนะคะไก่ดูงูแย่งแหวนม้าในบ้าน พยัญชนะพวกนี้ ไก่ก็คือกอไก่ดูดอเด็ก งู งองู แย่งยอยักษ์ แหวน วอแหวนม้ามอม้าในนอหนู บ้านบอใบไม้ ไก่ดูงูแย่งแหวนม้าในบ้าน จำคำข้อความนี้ไว้ รับรองว่าคราวนี้เด็กๆจะแยกออกได้เลยว่า คำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตราเนี่ยมีตัวอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นที่เหลือก็คือตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานั่นเองนะคะซึ่งคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราเนี่ยก็คือคำที่สะกดด้วยรูปพยัญชนะอื่นๆที่ไม่ตรงกับชื่อมาตราตัวสะกดนะคะแต่ออกเสียงท้ายพยางค์เนี่ยหรือท้ายคำ เป็นเสียงเดียวกับมาตราตัวสะกดนั้นๆซึ่งแล้วเราจะทราบได้ยังไงว่าคำนั้นเนี่ยเป็นตัวสะกดในมาตราอะไรก็คือ เราจะต้องอ่านออกเสียงให้ถูกต้องนะคะก็คือคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราเนี่ย เราก็จะต้องดูจากเสียงอ่านว่าคำคำนั้นอ่านว่าอะไรเราถึงจะทราบว่าเป็นคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดตัวอะไรค่ะ คราวนี้ เรามาลองดูตัวอย่างคำที่อยู่ในมาตราแม่กบกันบ้าง นะคะดูตรงช่องสีฟ้าก่อน กบ คับแคบ งอบ จับ แถบ บีบ ปุ๊บ สิบ กราบ จับจีบ คำนับ ละโมบ แกลบ โอบ ครับ เห็นไหมคะคำที่อยู่ในช่องสีฟ้าจะมีตัวสะกดคือตัวบอใบไม้ทุกตัวและเป็นคำที่สะกดตรงตามมาตรานั่นเองค่ะ ส่วนคำที่อยู่ในตารางสีส้มนะคะ ก็จะมีปอปาพอพานฟอฟันและพอสำเภาเป็นตัวสะกดนะคะคำที่มีตัวอักษรพวกนี้เป็นตัวสะกดเนี่ยก็จะจัดอยู่ว่าเป็นคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานั่นเองค่ะมาอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เทพ กราฟ ทัพพี เทป พิภพ ซับ ลิฟ คำสาป ลาบ โลภ ยีราฟ อพยพ มานพ พิภพ ทูป เห็นไหมคะเด็กๆมีพอพาน ฟอฟันปอปาและพอสำเภาเป็นตัวสะกดจัดว่าเป็นคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราของแม่กบนะคะค่ะเมื่อเราเรียนไปแล้วเรื่องมาตราแม่กลและมาตราแม่กบคราวนี้มาลองทดสอบความรู้กันสักนิดว่าเด็กๆจำได้ไหมคะว่าคำที่มีมาตราแม่กลและแม่กบเป็นตัวสะกดมีอะไรบ้างนะคะครูมีคำถามมาให้เด็กๆช่วยกันตอบค่ะครูจะกำหนดมาตราตัวสะกดมาให้แล้วให้เด็กๆลองคิดคำว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะดูตัวอย่างนะคะเช่นครูกำหนดมาว่ากอกา กง เด็กๆจะต้องคิดคำที่มีแม่กอกาและแม่กงอยู่ในคำคำเดียวกันเด็กๆคิดออกไหมคะว่าคำนั้นคือคำว่าอะไรอันนี้ครูยกตัวอย่างคำว่าระฆัง ระ คือกอกา คัง คือกง จะเป็นลักษณะนี้นะคะเด็กๆไม่ยากนะคะค่อยๆคิดค่อยๆนึกคำนึกมากๆคิดเยอะๆเราก็จะเก่งขึ้นเองค่ะเด็กๆมาเริ่มกันไปเลยนะคะ คำแรก กบ กอกา ติ๊กตอก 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 เด็กๆนึกออกไหมคะ อาจจะนึกออกมากกว่าหนึ่งคำก็ได้นะคะเด็กๆ คำที่สอง กอกา เกิล เฮมีคำว่าอะไรบ้างเนาะ คำที่สาม กง กล นึกคำนะคะ นึกคำ นึกคำ นึก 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 และคำสุดท้าย กอกา กลม เด็กๆนึกออกไหมคะ นับหนึ่งถึงสาม แล้วมาช่วยกันนึก แล้วเขียนไปพร้อมๆกัน จะได้อ่านเก่งเขียนเก่งนะคะเด็กๆ คำแรก กบ กอกา เด็กๆนึกออกไหมคะ ถ้านึกไม่ออก ครูมีคำอยู่ในใจไว้เป็นตัวอย่างเผื่อเด็กๆจะไปนึกถึงคำอื่นออกนะคะ กบ กอกา เช่นนะคะ ครูยกตัวอย่าง อ่า ใช่ไหมคะเด็กๆ ทัพพี ทัพพี คำว่าทับ เป็นแม่กกใช่ไหมคะ พี คือแม่กอกา ใช่ไหมคะเด็กๆ คำต่อมาค่ะเด็กๆ ลองนึกนะคะ เด็กๆอาจจะนึกไม่เหมือนครูก็ได้นะคะ กอกา เกิล ติ๊กตอก ติ๊กตอก อาจจะเป็นคำในหมวดผักผลไม้ อุปกรณ์เครื่องเรือนเครื่องเขียน หรือว่าเครื่องครัวสิ่งใดที่อยู่ใกล้ตัวเด็กๆ ลองนึกคำขึ้นมาดูนะคะ ว่า คือคำว่าอะไรบ้าง ครูมีตัวอย่างค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของครู เด็กๆอาจจะไม่เหมือนก็ได้นะคะ มะนาว มะ เป็นแม่กอกา นาว มีวอแหวนเป็นตัวสะกด เป็นแม่เกิล เด็กๆนึกออกไหมคะ อันนี้เป็นคำแค่ตัวอย่างนะคะเด็กๆ คำที่สาม กงกล อะไรเอ่ย กงกล นึกออกไหมคะเด็กๆ อ่า มาดูตัวอย่างของครูกัน อ่า เด็กๆดูนะคะ ครูยกตัวอย่างว่า กังวาน กัง แม่กง มีงอเป็นตัวสะกด วาน ลอลิงสะกด ออกเสียง นอ เพราะฉะนั้นคำนี้ก็คือคำที่อยู่ในมาตราแม่กน แต่เป็นมาตราแม่กนแบบ ไม่ตรงตามมาตรานั่นเองค่ะเด็กๆ คำสุดท้ายค่ะเด็กๆ กอกา กลม เด็กๆนึกออกไหมคะ ครูยกตัวอย่างหนึ่งคำค่ะ กระ มีสระอะไม่มีตัวสะกดเป็นแม่กอกา ดุม มีมอม้าเป็นตัวสะกด เด็กๆนึกคำเหมือนหรือต่างจากครูบ้างไหมคะ คำพวกนี้เด็กๆถ้าเด็กๆได้ลองฝึกคิดฝึกทำเยอะๆเด็กๆก็จะอ่านออกแล้วก็เขียนได้แล้วก็จะอ่านเก่งในที่สุดค่ะ ในวันนี้ เราก็จะจบชั่วโมงกันไปเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวชั่วโมงถัดไปจะมาเรียนเรื่องมาตราอะไรนั้นมารอพบกันนะคะวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education